พอดี นายมาทำอะไร เฮ้ย ช่วยฉันค้นหน่อยสิ เออ วางละ อะไรนะ อะ ชิบหายแล้วไง เออ ทุกคน ตอนนี้เราเตรียมตัวที่ระเบิดได้ เราจะไปตรงที่ อ้า ทุกคนหนี อ้า กระสุน เออ นายเห็นนั่นใช่ไหม เออ ยิงได้ อ้า อ้า โอ้ โอ้ ทุกคน เออ ท่านเป็นยังไงบ้างครับ เออ ทุกคนรีบ รีบหาทางโจมตีมันเลย เออ ทุกคน ไปเลย โจมตีมัน ยกพลขึ้นบก นี่ นี่ นายพร้อมใช่ไหม อังกฤษ ฉันพร้อมเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> เราจะจัดการพวกเยอรมัน เฮ้ย มันไรละ ยิงไปเลยพวกเรา รีโหลด ยิง เออ ตุ้ม เออ อ้า พวกนายไม่รอดแล้วล่ะ เฮ้ย กระสุนเพิ่ม มันมาแล้ว เตรียมตัวให้พร้อม เออ ชิบหายละ ยิงมันเลย สาดกระสุนเข้าไป เออ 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 เฮ้ย เออ เออ พวกเรายังรอดอยู่ พวกฉันยังรอดอยู่นะ ครบ 32 ส่วนพอดีเลย อังกฤษเนี่ย ทุกคนพร้อมเลย เตรียมปืนกล MG 34 เอ้ย หลบหลังไอ้เหล็กดีเร็ว เออ เออ รถถังเชอร์แมน พร้อมเลย โอเค ไปไปไป ตามรถถังไปไปไป เร็วๆ go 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 ทุกคน อ้อ แหม มีสองคันโว้ย ยิง วัดอะ เฮ้ย พวกเราไปเลย ไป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  ทุกคน ระวังปืนกลให้พร้อม เฮ้ย ลงไปแล้ว เอ้ย เอ้ย หน่อย เราหลบอยู่หลังเนี่ยแหละ เชอร์แมน ยิงได้ เฮ้ย มันอะไรน่ะ อ๊ะ ทุกคน เตรียมบุกไปเลย บุกให้ไว และโจมตีมันให้ไวเลย เอ้ย เรามาถึงลวดหนามแล้ว จะทำไงดีอะ นายมีระเบิดไหม อ๋อ ฉันมีอยู่ เตรียมจุดจุด ตุ้ม ไปไปไป พวกเราเข้าไปเลย ไป นี่นี่ นี่เนี่ย เฮ้ย มันมาข้างล่างแล้วว่ะ แต่มองไม่เห็นนะ กูโจมตีไม่ได้ โอ้ยเชี่ย โจมตีมันเลย อ่ะ ปาระเบิดขึ้นไป ชุบ ตุ้ม เออ มันขึ้นมาแล้ว โอ้ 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 คิดว่าพวกแกจะรอดเหรอ โอ้ แอะ กากจริงๆ ไอ้พวกนายเนี่ย ตอนนี้เราจะไม่ต้องรีบบุกแล้วล่ะ ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้อังกฤษกับอเมริกาไปแล้ว เออ ฉันถูกยิง และเพื่อนฉัน ขอบคุณที่รับชม